สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 28 เดือนกรกฎาคม 2564 วันนี้ผมจะพามาดู timer นะ timer Omron ยี่ห้อ Omron ตัวเล็กๆ เรามาดูกัน ผมจะพามาดูรุ่น 0 ปรับเวลาได้ตั้งแต่ 0 ถึง 5 นาทีครับนะหน่วยมันเป็นมิล ดูจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูคอยมันครับให้สังเกตดูคอยนะครับว่ามัน ต้องจ่ายไฟเท่าไหร่ แต่ตัวนี้ต้องจ่ายไฟ DC 24 โวลต์ คอยของตัวเนี้ยของ timer เนี่ยต้องกินไฟ 24 โวลต์นะครับ ต้องสังเกตดูดีๆ เพราะบางทีมันจะมี 220 บางตัวจะมี 220 บางตัวก็ 12 โวลต์ไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่านะอาจจะมีแหละ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 220 กับ 24 โวลต์ DC ก็เขาเขียนมานี่ 14 คือต้องจ่ายไฟบวก แล้วก็ 13 ต้อง จ่ายไฟลบ แล้วก็มีขาใช้งานอยู่ มีหน้า contact อยู่ กี่ชุด 2 ชุด มี 9 เป็น common กับ 12 เป็น common แล้วก็ขา 1 เป็น NC ขา 5 เป็น NO ขา 4 ก็เป็น NC ขา 8 ก็เป็น NO ขึ้นมากวน มาดูนะครับว่าขามันเป็นยังไงนี่ดูวงจรมันNO NC เป็นยังไงมาดูกัน 12 เป็น common นะครับเนี่ย 12 common ก็จะไปต่อกับขา 4 เป็น NC ส่วนจ่ายไฟเข้าไปแล้ว มันจะเปลี่ยนสภาวะได้ก็คือ ถึงเวลา ที่เราตั้งไว้เวลาก็ดูจากไอ้ เข็มสีส้มตัวนี้ที่เราหมุนไป เราจะหมุนไปที่1 นาที 1 นาทีมันก็จะทำงานหน้า contact ก็จะเปลี่ยน จาก NC ไปเป็น NO มาดูหน้าต่อไป หน้าต่อไปเราคลิกก่อน เห็นไหมครับขามันจะตรงกับซ็อกเก็ตพอดี ซ็อกเก็ตมันจะ เรียง 1 2 3 4แล้วก็มาแถวใหม่ก็ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ก็จะเรียงพอดีเลย แต่ขาที่ไปต่อใช้งานนะตรงน็อตตรง terminal ตรงเนี้ย มันตรงไหม ผมว่าไม่ตรงเนาะ1 2 3 4มาอยู่นี่นะครับสังเกตดูดีๆ4จะมาอยู่นี่5อยู่ไหน5อยู่นี่5 6 7 8นี่ไล่อยู่9 10 11 12เราให้ดูดีๆนะครับเวลาต่อใช้งานจริงๆมันจะมีสลับอยู่ ฝั่งตัวเลขที่4นี่นะครับจะมาอยู่ฝั่งนี้14ก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลาง พินล่างแล้วก็13 13ไปลบอยู่ตรงนี้ บวกจ่ายเข้า14นะครับลบ จ่ายเข้า13คลิปต่อไปที่ผมพูดผิดนะมันขาด12ไม่ใช่ต้องแก้หน่อย พอดีพูดด้นสดมันก็จะไม่ได้มีสคริปต์ไว้เนาะไม่ได้เตรียมตัวไว้พูดก็จะพูดผิดหน่อย มาดูวิธีการต่อผมจะเตรียมหลอดไฟไว้2ชุด 2ชุด ชุดหลอดสีเขียวกับหลอดสีแดง ผมจะต่อไว้2ชุด ผมจะต่อให้ไฟเขียวนี้ อยู่ชุด หน้า contact นี้ ก็จะต่อผมจะต่อให้สีเขียวติดก่อนจ่ายไฟเข้า timer ก็ให้ สีเขียวติดก่อนเลย พอถึงเวลาที่เราตั้งไว้ผมจะให้ สีแดงติดแล้วก็ให้สี เขียวดับไป ให้สีแดงสว่างแล้วก็ สีเขียวก็ดับไป มาดูผมต่อวงจรยังไง มาดูผมต่อวงจรยังไง เนี่ยผมจะต่อวงจรอย่างนี้ก็คือ ไฟ24โวลต์เนี่ยสีแดงเนี่ยผมจะมาที่ขา14 pin 14ไปเลย14คือตรงนี้นะครับเนี่ย14ตรงนี้ผมจะมาจ่าย24ใส่ขา14เลย แล้วก็0โวลต์0โวลต์สีชมพูนี่นะครับเนี่ยผมจะมา ไว้ที่ต่อไว้ที่ขา13 13คือตรงนี้ แล้วทีเนี้ยไฟผมก็จะไปจ่ายที่ common ไว้เลย common ของเราจะมีอยู่2ขา ขา12 1ขาไฟบวกผมไปรอไว้ก่อนเลย แล้วอีกขานึงก็คือขา9ผมก็จะจ่ายไฟ24โวลต์มารอไว้ก่อนเลย สังเกตดูนะครับว่า ถ้าผมจ่ายไฟเข้ามาเลยเนี่ยหลอดไหนจะติดก่อน แน่นอนนะครับก็คือสีเขียวต้องติดเลยเพราะว่าผ่านหน้า NC normal close นะเนาะก็คือมันปกติ ต่อกันอยู่ เรียก close normal close แล้วก็ไฟ 24 ก็จะผ่านหน้า contact มันไปได้ออกที่ขา 4 ขา 4 ก็ เส้นสีเหลือง เข้าหลอด เข้าหลอดเสร็จก็สีชมพูนี่เป็นไฟลบอยู่แล้วก็มาครบสีชมพู ก็ทำให้กระแสไหลผ่านหลอด ทำให้หลอดสีเขียวสว่างเลย พอถึงเวลาที่เราตั้งไว้ จะเป็นเวลาเท่าไหร่ก็ได้ที่เราตั้งไว้จะเป็น1 นาทีครึ่งนาที ก็แล้วแต่เรา เสร็จหน้า contact มันจะเปลี่ยน จาก NC ก็จะไปเป็น NO ขา common 12 นี่ก็หน้า contact มันจะไปโยกไปต่อที่ขา 8 ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน จากที่ common ขา 9 หน้า contact ก็จะเปลี่ยน ไปที่ ต่อที่ขา 5 ทำให้ไฟ 24 โวลต์ผ่าน เข้าขา 9 ออกขา 5 ได้เลยทีนี้เพราะมันต่อแล้วใช่ไหมถึงเวลามันก็จะต่อแล้ว เป็นสายสีส้มผ่านหลอด แล้วก็ครบกาวหลอดไฟสีแดงก็สว่าง ก็จะทำให้สีเขียวดับสีแดงสว่าง เราไปดูคลิป ของจริงกันเลยว่าผมต่อกันยังไง โอเคครับไปดูของจริงกันเลยนะครับ
วันนี้ผมจะมาพามาดู timer ของยี่ห้อ Omron Y H3Y เห็นไหมครับ timer ตัวเล็กๆ ก็ 0 ถึง 5 นาที ก็ดูหน่วยมันเป็น มิล มาดูการทำงานเลยครับ ผมต่อไฟไว้เรียบร้อยแล้ว ไฟก็จะจ่ายเข้าที่ขา 14 ตัวนี้ เห็นไหมเห็นไหม14 สีน้ำตาลผมจะใส่ขา 14สีขาวเป็นลบผมจะใส่ ขา 12แล้วก็ ไฟผมจะจ่ายมาที่หน้า contact common ไว้อยู่ common ก็จะเป็น 12 กับ 9 เห็นไหมมองเห็นไหม12 กับ 9 มันจะเป็นเลขตัวเล็กๆอยู่ 12 ตรงนี้อะไร 9 9อยู่นี่เล็กๆอยู่นี่มองไม่ค่อยเห็นจะเล็กมาก 9 กับ 12 ผมแจกไฟบวกไว้ก่อน แล้วก็ หน้า contact NONC NO ขา 4 ขา 4 pin ที่ 4 ผมจะต่อไปใส่สีเขียว ซึ่งเป็นหน้า contact normal close ก็เป็น NC ก็คือถ้าเสียบไฟจ่ายให้ TIMER เลย สีเขียวต้องสว่างเลย เพราะเป็นปกติ ปิดอยู่ ส่วน common ของ 5 นี่ก็จะไปต่อกับที่ขา 5 ขา 5 อยู่ตรงนี้ ไม่เลข 5 เลข 5 เห็นไหม 5 5 อยู่มุมนี้ ขา 5 นี่เป็นปกติเปิด ผมจะต่อมาสีแดง หลอดไฟสีแดง ถ้า TIMER ถึงเวลาที่เราตั้งไว้สีแดงต้องติดต้องสว่างขึ้นมา ส่วนสีเขียวก็จะดับไป อ่ะมาดูการทำงาน ผมจะจ่ายไฟเข้าไปเลยนะครับตั้งไว้นิดนึงก็ได้ เห็นความแตกต่างนิดนึง ดูนะครับ ผมจะจ่ายไฟเข้าไปเลย สีเขียวนี่ต้องติดเลยนะครับ ปกติต้องติดเลย โอเค จ่ายแล้วนะครับ สีเขียวติดอยู่ตอนนี้ เห็นไหมครับ สีแดงติดแล้ว โอเค นี่คือการทำงานของ TIMER